วันนี้มาช่วยกันหาหน่อย ไม่รู้เสียงนกอะไร ไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่ฟังอย่างนี้น่าจะเป็นนกเขานะ ได้ยินแต่ เสียง หาตัวมันอยู่นะ เสียงเพราะมาก หรือเสียงสวรรค์เจอแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อมันบิน มีเพื่อนเราอยู่คนหนึ่งนะ เขาเลี้ยงแล้ว เขาสามารถ บินมาที่มือได้เลยนะเขาให้ เม็ดข้าวทุกวัน ให้อาหารนะพวกอาหารสัตว์อย่างเงี้ย เราหาตัวจนเจอ เสียงที่ได้ยิน ลองดูช่วยกันหาครับ อยู่ตรงไหน เราได้ยินเสียงมาตั้งนานแล้วเราเดินหาจนโอ้เสียงเพราะมากเสียงสวรรค์ อยู่แถวนี้ นี่ นี่ ฟังเสียงนกธรรมชาตินี่สนุกมากนะครับ อากาศดีมาก แล้วเราก็เดินตามหานกได้ยินเสียงร้อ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 งเราก็หาจนตัวมันใหญ่มาก นกเขาน่าจะเป็นนกเขา โอ้เป็นเสียงแห่งความสุขเสียงสวรรค์ แสดงว่าแถวนี้อากาศค่อนข้างดีนกถึงมากันครับ เลี้ยงกระรอกแบบ ธรรมชาติ มีคนเขาเอากล้วยมาวาง เอามาวางทุกวันเนี่ยมันก็ลงมาหยิบ ทุกวันเนี่ยเขาเลี้ยงถือว่าเขาเป็นคนรักสัตว์มากนะแต่เขาไม่กักขัง เขาเอากล้วยมาวางทุกวันทุกวัน แล้วเจ้ากระรอกตัวนี้ก็ เดินมา ลงมาเก็บกล้วย เห็นไหมครับ การเลี้ยงสัตว์นี่มันจำเป็นต้องกักขังนะ อยู่บนรังบ้านเขาก็อยู่ข้างบนนั่นนะ บ้านเขาเยอะบ้านเขาหลังใหญ่มากเนี่ยวิ่งไปแล้วเห็นที่ปลายปากเลยสีขาวๆมันเป็นกล้วยนะ อย่างเงี้ยพวกเด็กๆคงชอบ เขากินอร่อยเลยกล้วยของเขา ก็เปรียบเสมือน ของในภัตตาคารเลยนะเพราะมันหวานเนี่ย กินพืชอย่างอื่นมันขมขม เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย คนรักสัตว์ ชายคนนี้ถือกระเป๋าถือถุงมา มองที่ต้นไม้ อยากเขามาทุกวันทุกวันเราก็ตามเขามา ย่องตามเขามาทุกวัน ไม่รู้จักกันจน วันนี้ได้ถามไถ่ ปรากฏว่า ในกระเป๋า มีพวกกล้วยเต็มกระเป๋าเลย แล้วพวกกระรอกอะไรสัตว์ที่นี่เชื่องมากสำหรับเขา แค่มาให้อาหาร ทุกวันเลยจน รู้จักกันหมด วันนี้มีกี่ตัว สิ่งที่ควักออกมาเนี่ย เห็นในมือไหม ในมือเขาจะมี กล้วย อาจจะดูว่าลงมากินไหม ส่วนใหญ่ก็ ลงมารับ ลงมากินหมดเลยแล้วเชื่องกับเขามาก ไปไหนล่ะ นี่ กำลังกินอย่างอร่อยอร่อย เขาเรียกว่ากระรอกนี่มันขวัญใจเด็กๆ เห็นอย่างแล้วว่า กระเป๋า นั่นนะอาวุธ ละไม้เพียบ เชื่องกับเขามากเขาสามารถเรียกลงมาที่มือได้เลย สามารถวิ่งลงมา รับอาหารจากมือ มันก็ มีความสุขนะครับตรงนี้กันลงมากินทั้งนั้นเนี่ยที่ลงมาเนี่ยนะที่วิ่งตอนนี้มาเยอะแล้วนะ มีความสุขกันโอ้โห มากันเต็มเลยตอนนี้ วิ่งมากันโอ้โหมากันเยอะ กี่ตัวแล้วเนี่ย ลงมา โหหลังตอนนี้เห็นได้เห็นมัน4 ตัว 3-4 ตัวโหนี่มารับกับมือแล้ว โอ้โห โอ้มารับกับมือเลย ยอดเยี่ยมจริงๆ โอ้โหภาพอย่างนี้หายาก โอ้โห นี่แหละ โอ้โหนี่เขาเรียกว่าสื่อ กับสัตว์สามารถ มีความเมตตาซึ่งกันและกัน คือสามารถลงมาที่เขาไม่ได้นั่นนะเขาธรรมชาตินะเนี่ย อันนี้เป็นธรรมชาติ ไม่ได้เลี้ยงกรงบ้านนะอันนี้ <laughs> เจออาจารย์แล้วนี่อาจารย์ วันนี้อาจารย์ <laughs> ความสุขของเราก็คือเนี่ยนะเนี่ยแกมาให้ทุกวันกล้วยไข่กล้วยอะไรเนี่ยบิ๊ก ยี่ลงมาเลยเห็นไหม
เอา
กิจกรรมเล่นของคนใจบุญ
ไม่ได้ให้เองนะ ให้ปลา
มีข้าว วันมานี่จะเตรียมมาเลย เตรียมข้าว
มันรู้อยู่แล้ว
มาเลยมีเพื่อน พวกเรานี่มีเพื่อนเป็นนกกับเป็นปลา
ก็นั่นแหละ
<laughs>
โน่นมากินนะมันมากิน เต่าไม่ทันเขาบอกพี่ เต่ามาไม่ทัน
ตื่นมา คนเราเนี่ย เขาเรียกว่า
น้ำพึ่งเรือ
จิตใจอบอ้อมอารี
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของคน เนี่ยเห็นไหม มานี่มา 2-3 ถุง เล่นแบบ
เทศบาล
โบยโปยโปยแล้วก็
จะถ่ายไป
ไปเลย
แจ้งเทศบาลไหม
ฮะ
เอาอาหารให้นกใน 2,000นะ
โอ้โหมาแล้ว
ได้แบ่งคนละพัน
หนีกันไม่พ้นหรอก การทำบุญ
บางที เราให้อยู่ฝั่งนี้บ่อยๆแล้วไปให้ฝั่งโน้นนะ
บินตามไปเปล่า
มัน
เศษอาหาร
ไม่ไป มันเคยได้กินอยู่ฝั่งนี้ มันก็รอกินตรงนี้แล้วไปให้ทางโน้น
โย นให้ปลา
มันไม่ค่อยไป
เวลาตรงตามตลิ่งนี่นกก็มาเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เขาจะติดป้ายประกาศว่าจะปรับเงินอะไรแต่จริงในความเป็นจริงแล้วเขาเป็นห่วงเรา เขาห่วงเพราะว่า ในขี้นกเนี่ยมันมีไวรัส
พูดแล้วก็ขนาดเขา
บางคนเขาเป็น
ขึ้นป้ายอย่างนี้นะก็ยังมีคนใจดีให้นะเขาก็ยัง
<laughs> บางทีไวรัสขึ้นสมองอย่างเงี้ยเขากลัวเราแต่จริงๆเขาก็ไม่จับเราหรอก
เขาก็ให้อยู่มีคนให้อยู่
ถึงบอกว่า
ยังไงก็ต้องให้ว่างั้นเขา
<laughs> มันเป็น
สงสารมัน มันก็สัตว์โลกเหมือนกัน
ความใจบุญของคน แต่ถ้าอยู่เป็นที่เป็นทางมันก็ดีมันก็ไม่เลย
ที่จริงมันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ผมเป็นเด็กๆผมอยู่ใต้ถุนบ้านกัน
เดี๋ยวนี้โรค
เลี้ยงพ่อเขา
มันระบาดโรคมันร้ายไงครับเขาให้ระวัง
ไม่พ่อเขาเลี้ยงไว้เนี่ยใต้ถุนเวลาเราอยู่บนบ้านเราก็ล่องกระดานเราก็มองเห็นแล้ว
นกพิราบ สมัยก่อนนี่ก็ต้องสื่อสารกันชีวิตนกพิราบนี่ แต่ตอนนี้ ชมรม มาวงการสัตว์เลี้ยง นกพิราบเขาก็กินกัน กินทั้งน้ำอาหารข้าวนี่เขามันหล่นลงไปในน้ำใช่ไหมเขาให้ อยู่ในน้ำก็มากิน จิกกินน้ำกินข้าว แต่ดูสันนิษฐานนะตัวเล็กๆนะน่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะ น่าจะเป็นผู้หญิงตัวเมียเนี่ย ส่วนตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นตัวผู้ นกพิราบนี่เลี้ยงก็สนุกนะถ้าคนเลี้ยง เอาไปปล่อยต่างจังหวัดมันก็บินกลับมาบ้านได้ อันนี้มามีเยอะแถวนี้มีแถบนี้มีเยอะมาก แต่เราสังเกตสนามหลวงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะเสาชิงช้าอะไรพวกนี้ สนามหลวงเสาชิงช้าเมื่อก่อนจะบินเยอะแยะ